รอบรั้วปีศาจแดงเวอร์ชั่นเริ่มต้นสัปดาห์สุดท้ายของปี 2023 และตรงกับวันเทศกาลคริสต์มาสที่จะว่าไปแล้วก็เหมือนวันครอบครัวของฝั่งวัฒนธรรมตะวันตกแต่ตามสไตล์ไทยเราไม่ว่าเทศกาลไหนของใครเราก็อวยพรกันได้แนบสนิทเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับยังไงก็ขอให้เพื่อนๆมีความสุขกับเทศกาลนี้กันทั่วหน้านะครับความเคลื่อนไหวของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดภายหลังประสบความพ่ายแพ้ให้กับเวสต์แฮมยูไนเต็ดกลายเป็นผลงานทิ่มแทงใจแฟนบอลที่ต้องการของขวัญคริสต์มาสจากทีมรักด้วยผลงานที่ดีกว่านี้แต่ถูกตอบแทนด้วยความไม่เป็นชิ้นเป็นอันไล่ตั้งแต่ส่วนบริหารลามมาถึงตัวผู้จัดการทีมและตัวแสดงนำอย่างนักฟุตบอลถ้ามีการจัดอันดับว่าสโมสรฟุตบอลไหนบนโลกที่มีความวุ่นวายเต็มไปหมดเยอะสุดประจำปี 2023 ที่กำลังจะสิ้นสุดลงในไม่กี่วันข้างหน้าเชื่อว่าแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดคือคำตอบที่นอนมาอย่างไม่ต้องสงสัยเลยนะครับส่วนเกมที่แพ้ให้กับทัพขุนค้อนถึงที่ลอนดอนสเตเดียมเมื่อหัวค่ำวันเสาร์ที่ผ่านมาแยกประเด็นที่เป็นปัญหาและได้รับการพูดถึงเยอะมากออกมาได้เยอะนะครับแต่หลักๆคือเรื่องการทำงานของเอริกเทนฮากที่ดูจะตัดสินใจทำอะไรขันสายตาแฟนบอลตลอดโดยเฉพาะการเชื่อมั่นในบุตรนอกสมรสนามว่าสกอตต์แม็กทูมิเน่ให้เล่นในบทบาทหมายเลข 10 ทั้งที่แฟนบอลทั้งโลกและนักวิเคราะห์วิจารณ์ฝั่งต่างประเทศหลายคนต่างก็ลงความเห็นมาตลอดว่าแท็กติกการเล่นแบบนี้มันคือการใช้คนผิดประเภทงานและไม่สอดคล้องกับคุณสมบัติความสามารถของผู้เล่นแม้แต่น้อยมากไปกว่านั้นคือสมดุลแดนกลางที่เสียไปเพียงเพื่ออำนวยให้สกอตต์แม็กทูมิเน่ได้ไปเล่นในบทบาทดังกล่าวส่งผลกระทบเป็นลูกโซ่ทำให้บรูโน่ เฟร์นันเดสต้องถูกถอยลงมาเล่นเป็นมิดฟิลด์ในรูปแบบหมายเลข 8 คอยทำงานในส่วนที่มิดฟิลด์ทีมชาติสกอตแลนด์ไม่ทำหรือทำไม่ได้ภาวะที่เกิดขึ้นยังส่งผลกระทบไปที่ตำแหน่งของคนที่เล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวรับซึ่งจะถูกโหลดงานหนักมากให้รับมืออย่างโดดเดี่ยวมากเกินไปซึ่งก็ได้เห็นแล้วว่าเกมล่าสุดคอบบี้ไมนูดาวรุ่งที่กำลังจะหลัดแสงขึ้นมาต้องถูกภาวะผิดฝาผิดตัวอันนี้เล่นงานจนมีการเสียสมาธิในระหว่างการแข่งขันไปชั่วคราว นำไปสู่การเสียประตูที่ 2 นั่นเพราะธรรมชาติของบรูโน่ เฟร์นันเดสแม้โค้ชจะขยับให้มาเล่นเชื่อมระหว่างตำแหน่งหมายเลข 6 กับหมายเลข 10 แต่สิ่งที่เผยออกมาคือความผิดธรรมชาติจนก่อให้เกิดช่องว่างแดนกลางที่ใหญ่โตเพราะ gap ระหว่างตำแหน่งการยืนของ3มิดฟิลด์ไม่ได้มีความกระชับเข้าหากันเพื่อเอื้อให้แต่ละคนเล่นได้ง่ายเลยแม้แต่นิดเดียวความไม่สมดุลแดนกลางจากการใช้งานผู้เล่นผิดประเภทตำแหน่งยังส่งผลกระทบไปที่คนเป็นกองหน้าตัวเป้าอย่างลาสมุนฮอยลุนที่ถูกตัดหายไปจากเกมเพราะบอลไม่ถูกลำเลียงไปยังพื้นที่สังหารของเขามากพออีกทั้งยังมีปริศนาที่น่าคิดมากกว่าเดิมด้วยว่าจริงๆแล้วการที่ลาสมุนฮอยลุนไม่ถูกบริการจากเพื่อนร่วมทีมมากเท่าที่ควรเป็นนั้นมันมาจากธรรมชาติของผู้เล่นรายล้อมคนอื่นหรือเป็นเพราะแผนการเล่นที่คนเป็นโค้ชวางมากันแน่เพราะมันมีความน่าสนใจเกิดขึ้นจากการที่วาเวกฮอตเพิ่งออกมาให้สัมภาษณ์เปิดใจในหลากหลายเรื่องราวของเขาช่วงที่ได้ย้ายมาเล่นในชุดปีศาจแดงแบบยืมตัวเมื่อครึ่งฤดูกาลหลัง 2022-23 โดยไฮไลท์จากสัมภาษณ์ของเวกฮอตอยู่ตรงที่เขาบอกว่าผมมีความฝันอยากเล่นให้แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดอยู่แล้วผมไปที่นั่นด้วยความหวังจะทำประตูให้ได้เยอะเพื่อช่วยทีมแต่แท็กติกของเอริกเทนฮากคือการให้ผมเล่นเป็นตัว service เปิดพื้นที่ดึงตัวประกบให้กับผู้เล่นคนอื่นๆซึ่งเวลาผมทำเช่นนั้นได้เขาก็จะชื่นชมผมว่าเล่นได้ดีแล้วจะเห็นนะครับว่าในคำพูดของวาเวกฮอตมันมี keyword สำคัญคือการระบุว่า การต้องเล่นกองหน้าตัวเป้าแบบดึงตัวประกบเปิดทางให้คนอื่นในทีมมันคือแท็กติกของเอริกเทนฮากซึ่งก็หมายความว่าสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นกับลาสมุสฮอยลุนในเวลานี้คือความตั้งใจของตัวเอริกเทนฮากเองที่ติดตั้งให้กับลูกทีมลงไปเล่นในแนวทางดังกล่าวทีนี้ปัญหามันก็ลุกลามตามมาอีกละลอกเพราะคุณภาพเนื้องานของผู้เล่นริมเส้นในทีมชุดปีศาจแดงปัจจุบันไม่สามารถจะแบกผลการแข่งขันที่ดีให้กับทีมได้อย่างที่ตัวของเอริกเทนฮากหวังเอาไว้ขณะเดียวกันก็ไม่ support การเล่นของกองหน้าตัวเป้าอย่างฮอยลุนมากพอที่กองหน้าทีมชาติเดนมาร์กจะได้ใช้ความสามารถที่ตนเองเก่งกาจออกมาช่วยทีม BBC มีการเผยสถิติออกมาหนึ่งอย่างที่น่าตกใจเป็นอย่างมากว่ามันเกิดความห่วยแตกนี้ขึ้นกับทีมใหญ่อย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดขึ้นได้ยังไงนั่นคือตัวเลขสถิติการผ่านบอลจากอเลฮันโด กานาโชและอันโตนีไปถึงกองหน้าอย่างลาสมุสฮอยลุนใน 5 เกมหลังสุดพบว่ามีตัวเลขอยู่ที่อันโตนี6 ครั้งและกานาโช5 ครั้งเท่านั้นเฉลี่ยแล้วก็คือเกมนัด1ปีกริมเส้นจะผ่านบอลไปถึงกองหน้าของทีมแค่เพียงเกมละ1 ครั้งเท่านั้นสถิติตรงนี้นี่แหละครับถึงขั้นที่อลันเชียเลอร์ซึ่งอยู่ในห้องจัดรายการของ BBC ตอนที่มีการพูดคุยเรื่องประเด็นนี้ก็ยังพูดว่าต่อให้เอาแฮร์รี่เคนมายืนเป็นกองหน้าในทีมปีศาจแดงชุดนี้ก็คงมีสภาพที่ต้องดิ้นรนไม่ต่างอะไรกับลาสมุสฮอยลุนอย่างแน่นอนแล้วก็ยังมีในเรื่องของ tempo ความช้าเร็วในกระบวนการเคลื่อนบอลไปข้างหน้าที่ผู้เล่นปีศาจแดงถูกวิจารณ์หนักหน่วงมากๆว่าใช้เวลากับลูกฟุตบอลนานเกินไปไม่ว่าจะเก็บไว้กับตัวหรือดันทุลังจะเลี้ยงไปด้วยตัวเองแต่ก็เสียบอลเรื่องนี้ปีเตอร์ชไมเคิลออกมาพูดว่าพวกเขาเสียเวลาไปกับการเลี้ยงบอลเสียเวลากับลูกบอลที่เท้ามากไปจนทำให้กระบวนการขึ้นเกมเชื่องช้าเป็นเต่าย้อนไปสมัยพวกเราหน้าที่เรื่องการเลี้ยงไปกับบอลเรามอบให้กับไรอันกิกส์แค่คนเดียวเท่านั้นที่เหลือมีหน้าที่หลักคือส่งบอลขึ้นไปข้างหน้าที่สุดแล้วถ้ายังเล่นกันอยู่แบบนี้ผมก็ยิ่งห่วงลาสมุสเพราะเขาจะไม่มีทางได้ทำประตูแน่นอนทีนี้เห็นความย้อนแย้งอีกประการที่กำลังเป็นไปในทีมของเอริกเทนฮากอีกประเด็นไหมครับหากจำกันได้ย้อนไปตอนช่วง pre-season เอริกเทนฮากเป็นคนให้สัมภาษณ์กับสื่อถึงเรื่องแนวทางการสร้างทีมเองเลยว่าเขาตั้งใจมากที่จะสร้างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชุดนี้ให้กลายเป็นทีมที่เล่น Transition Play ได้ดีและอันตรายที่สุดในโลก Transition Play ก็คือกระบวนการเปลี่ยนผ่านจากเกมรับไปเป็นเกมรุกที่ต้องกระทำอย่างเฉียบขาดฉับไวและแน่นอนที่สุดซึ่งจะพบเลยว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทุกวันนี้ไม่ใช่แค่ไม่ใกล้เคียงกับสิ่งที่เอริกเทนฮากว่ามาแต่ยังเล่นกันในแนวทางนี้ได้แย่ที่สุดเท่าที่เคยเห็นมาเลยด้วยซ้ำไปเพราะขาดคุณสมบัติทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นความเฉียบขาดความแน่นอนและความฉับไวอันเป็นหัวใจหลัก3ประการของการจะเล่นในแนวทาง Transition Play ให้เกิดประสิทธิภาพสูงที่สุดสิ่งที่เกิดขึ้นในมุมมองของแกรี่เนวิลอดีตกัปตันทีมปีศาจแดงระบุเลยว่าเขาไม่ได้ประหลาดใจอะไรเพราะตลอดเวลาที่ผ่านมาปัญหาเรื่องความย่ำแย่เวลามีลูกบอลอยู่ในการครอบครองมันไม่เคยถูกแก้ไขให้หายขาดแต่มักโดนกลบฝังไว้ใต้พรมเพราะมีบางสิ่งบางอย่างที่โผล่เป็นไฮไลท์ในช่วงนั้นๆออกมามากกว่าผมไม่แปลกใจเลยนะตอนพวกเขาเล่นกับลิเวอร์พูลผมก็ไม่ได้หงุดหงิดด้วยเนื่องจากเรายอมรับความจริงกันอยู่แล้วด้วยว่าลิเวอร์พูลเหนือกว่าและยูไนเต็ดก็แย่ในด้านการครองบอลไว้กับตัวมาแต่ไหนแต่ไรแล้วอย่างน้อยเกมกับลิเวอร์พูลพวกเขาแสดงให้เห็นความยืดหยุ่นในวิธีการเล่นก็คือสิ่งที่ต้องเคารพว่าพวกเขาทำกันได้ดีตามสภาพแล้วแต่เนื้อหาจริงๆที่เราเห็นจากทีมทีมนี้ผมไม่ได้หมายถึงแค่ผู้จัดการทีมนะแต่องค์รวมเลยคือพวกเขาเป็นทีมที่ไม่สามารถไว้วางใจอะไรได้เลยในอารมณ์แบบว่าเมื่อพวกเขามอบความหวังลิบหลี่ให้ก่อตัวขึ้นในใจคุณจากนั้นพวกเขาก็จะจัดการทำให้คุณผิดหวังแบบทันทีทันใดพวกเขาแพ้ในเกมที่มันไม่ควรแพ้พวกเขามีเกม Boxing Day เจอกับแอสตันวิลล่าที่ก็อาจจะแพ้ได้อีกและอีก4วันจากนั้นก็อาจแพ้ฟอเรสต์ด้วยในวันส่งท้ายปี ยูไนเต็ดมีความไม่สอดคล้องกันในทุกบริบทและปัญหามันหยั่งรากลึกลงไปจนขุดยังไงก็หาไม่เจอต้นตอมันมีความล้มเหลวทางวัฒนธรรมองค์กรปกคลุมทั่วสโมสรซึ่งผมมีความเชื่ออย่างเดียวว่าการจะแก้ปัญหาพวกนี้ให้เด็ดขาดคือการต้องเริ่มเปลี่ยนจากตัวเจ้าของทีมไล่ลงมาทุกภาคส่วนเลยด้านเอริกเทนฮากซึ่งมีโปรแกรมจะนำลูกทีมลงแข่งขันต่อเนื่องในวันแกะกล่องของขวัญหรือ Boxing Day คืนวันพุธต่อเช้ามืดวันพฤหัสบดีเวลาตี 3ตามเวลาบ้านเราระบุว่าพวกเรามีความสามารถในการทำประตูทั้งจากจังหวะในเกมและลูกตั้งเตะทว่าเราไม่ได้ทำสิ่งเหล่านั้นในสนามแข่งขันให้ได้ในตอนนี้ซึ่งเมื่อมันไม่เกิดขึ้นพวกเขาก็ต้องมีความสามัคคีกันให้แน่นและเชื่อมั่นในกันและกันรวมถึงเชื่อมั่นในตัวเองด้วยว่าจะทำได้เมื่อคุณเป็นฝ่ายคุมเกมคุณต้องทำประตูให้ได้ต่อเมื่อประตูแรกไม่เกิดขึ้นคุณก็จำเป็นต้องแสดง character ในฐานะทีมที่ต้องสู้ขณะที่กรณีการเปลี่ยนฮอยลุนออกจากสนามไปนั้นเทนฮากให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่าเขามีบุคลิกที่เข้มแข็งผมเชื่อว่าเขารับมือความเครียดได้แต่ระหว่างสัปดาห์มานี้เขามีอาการป่วยจึงทำให้ขาดพลังงานในการเล่นไปเล็กน้อยผมจึงปกป้องเขาด้วยการถอดเขาออกมาต้องไม่ลืมว่าเรามีอีก2เกมในสัปดาห์เดียวกันนี้ด้วยปิดท้ายที่ข่าวเกี่ยวกับกระบวนการเข้ามาซื้อหุ้นปีศาจแดง 25% ของกลุ่มทุนอีนีออสรอบวันที่ผ่านมาหลายแหล่งข่าวต่างรายงานไปในทิศทางเดียวกันว่าจะมีการยืนยันอย่างเป็นทางการเกี่ยวกับการเข้ามาซื้อหุ้นของเซอร์จิมแรตคลิฟฟ์ภายใน 24 ชั่วโมงขณะที่รายงานของเบนจาคอบระบุว่าในรายละเอียดการซื้อหุ้น 25% พร้อมสิทธิบริหารภาคส่วนฟุตบอลนั้นดูเหมือนจะไม่ได้มีข้อผูกมัดเกี่ยวกับการที่ตระกูลเกลเซอร์จะต้องทยอยขายหุ้นจนหมดในกรอบเวลาที่ตกลงกันเหมือนเช่นที่เคยมีข่าวมาก่อนหน้านี้นั่นหมายความว่าหากเซอร์จิมแรตคลิฟฟ์บรรลุข้อตกลงครั้งนี้พวกเขาก็ยังต้องสู้ต่อกับประเด็นว่าเจ้าตระกูลเกลเซอร์ออกจากระบบผังอำนาจปีศาจแดงในอนาคตอย่างไรต่อด้านไมค์คีแกนระบุว่ากรอบเวลาของการยืนยันขั้นตอนการซื้อหุ้น 25% อาจใช้เวลาราว 4-6 สัปดาห์เป็นอย่างน้อยและอย่างมากสุดคือภายใน 6-8 สัปดาห์ซึ่งอันนี้ถือว่าตรงกับข้อมูลข่าวจากฝั่งเดวิดออสตินที่รายงานระบุกรอบเวลาเอาไว้ใกล้เคียงกันว่าไม่น่าจะเกินนี้ค่อนข้างแน่เพราะฉะนั้นหากภายในวันนี้มีการแถลงข่าวอย่างเป็นทางการเรื่องการตอบรับการขายหุ้นให้กับเซอร์จิมแรตคลิฟก็จะต้องรออย่างมากสุดจนถึงเดือนกุมภาพันธ์กว่าที่คนของเซอร์จิมแรตคลิฟจะเข้ามากุมอำนาจนำด้านฟุตบอลได้อย่างเต็มที่อย่างเป็นทางการ 100% โดยระหว่างนั้นหากมีการแถลงยืนยันการเข้าซื้อแน่นอนแล้วก็อาจมีการส่งบุคลากรบางส่วนเข้ามาแผ้วถางลู่ทางการทำงานเอาไว้ก่อนก็อาจจะเป็นได้และในช่วงดึกคืนที่ผ่านมาทั้งสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ได้ออกแถลงการยืนยันแล้วว่ากลุ่มทุนอินีออสนำโดยเซอร์จิมแรตคลิฟได้เข้าซื้อหุ้น Class B ของสโมสร 25% รวมถึงหุ้น Class A ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสูงสุดที่จำนวน 25% โดยที่กลุ่มทุนอินีออสของเซอร์จิมแรตคลิฟจะมอบเงินในจำนวน300ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือราว236ล้านปอนด์เพื่อนำไปใช้ในการปรับสถานที่และองค์ประกอบต่างๆของสโมสรโดยที่ทางเซอร์จิมแรตคลิฟก็ได้มีแถลงการออกมาว่าความทะเยอทะยานร่วมกันของเราชัดเจนเราทุกคนอยากเห็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกลับมาอยู่ในจุดที่เราเคยอยู่ในตำแหน่งสูงสุดของฟุตบอลอังกฤษฟุตบอลยุโรปและฟุตบอลโลกในฐานะเด็กท้องถิ่นและเป็นผู้สนับสนุนสโมสรมาตลอดชีวิตผมรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่เราสามารถบรรลุข้อตกลงกับคณะกรรมการบริหารของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่มอบหมายให้เรารับผิดชอบในการจัดการดำเนินงานด้านฟุตบอลของสโมสรในขณะที่ความสำเร็จทางการพาณิชย์ของสโมสรทำให้เรามั่นใจได้ว่าทีมมีเงินทุนอยู่เสมอเพื่อคว้าแชมป์ในระดับสูงแต่ศักยภาพตรงนี้ยังไม่ได้รับการปลดล็อกเต็มที่ในช่วงที่ผ่านมา เราจะนำความรู้ความเชี่ยวชาญและความสามารถระดับโลกจากกลุ่ม Ineos Sport เพื่อช่วยขับเคลื่อนและปรับปรุงเพิ่มเติมที่สโมสรขณะเดียวกันก็จัดหาเงินทุนเพื่อรองรับการลงทุนเพื่อปรับปรุงโอลด์แทรฟฟอร์ดในอนาคตเราอยู่ที่นี่ในระยะยาวและตระหนักดีว่าความท้าทายและการทำงานหนักรออยู่ข้างหน้าซึ่งเราจะจัดการด้วยความเข้มงวดความเป็นมืออาชีพและความหลงใหลเรามุ่งมั่นที่จะทำงานร่วมกับทุกคนที่สโมสรทั้งบอร์ดบริหารทีมงานนักเตะและแฟนๆเพื่อช่วยขับเคลื่อนสโมสรไปข้างหน้าในส่วนที่เหลือก็ต้องตามดูกันต่อไปครับว่าหลังจากนี้กับกระบวนการตรวจสอบจากทางพรีเมียร์ลีกที่คาดว่าใช้เวลาอีกราว 4-8 สัปดาห์จะเป็นอย่างไรและต้องมารอดูกันว่ากับความหวังใหม่ที่มาในนามของกลุ่มทุนอินีออสของเซอร์จิมแรตคลิฟฟ์จะมีความเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางอย่างไร